เจาะลึกฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ทางการอาเดรียนขยายสัญญาลิเวอร์พูลถึงปี 2024 อาเดรียนนายทวารจอมเก๋าเลือดกระทิงดุขยายสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปอีก1ปีเป็นที่เรียบร้อย แม้2ซีซั่นหลังแทบไม่ได้ลงเล่นก็ตาม ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศต่อสัญญาอาเดรียนผู้รักษาประตูสำรองชาวสเปนิชออกไปจนจบฤดูกาล 2023-2024 อย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา เดิมทีอาเดรียนกำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ซัมเมอร์นี้ แต่ก็มีรายงานตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนว่านายทวารวัย 36 ปี ได้ตอบตกลงที่จะขยายสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปอีก 1 ปี และล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหงส์แดงได้ประกาศยืนยันเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ทั้งนี้อาเดรียนซึ่งย้ายมาจากถิ่นแอนฟิลด์แบบไร้ค่าตัวช่วงซัมเมอร์ปี 2019 หลังจากหมดสัญญากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังเฝ้าเสาให้หงส์แดงไปแล้ว 26 นัดทว่า 2 ฤดูกาลหลังได้ลงเล่นซีซั่นละนัดเดียวเท่านั้น ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ NUT111 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา